สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับสำหรับการ qualify Q1 Q2 เสร็จสิ้นกันไป เราได้grid start ออกมาเรียบร้อยสำหรับ MotoGP สนามสุดท้ายนะครับที่คาตาลุญญานะฮะในสเปนนะครับทุกคนดินฟ้าอากาศเป็นใจก็จริงครับก็คือไม่มีฝนไม่มีอะไรมาทักทายล่ะแต่ดูเหมือนว่าเมื่อวานว่าเย็นแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยเย็นกว่าเมื่อวานนี้อีกครับอุณหภูมิอากาศในช่วง Q1 Q2 อยู่ประมาณ 14 องศาครับโอ้ถือว่าค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะอุณหภูมิพื้น track เย็นกว่าอีกฮะก็คือยังไม่มีแดดมีอะไรมาชัดเจนเท่าไหร่ก็คือเหมือนเป็นแดดอุ่นๆนะครับไม่ใช่ว่าแดดแรงสักเท่าไหร่อุณหภูมิพื้น track อยู่ที่ 12 องศาฮะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมตัวเลขเวลาที่กดออกมานะฮะเป็นตัวเลข pole ในวันนี้จากฟรานเชโกบัญญาย่าเนี่ย 138.641 มันจะช้ากว่าสถิติสนามที่ RS Espargaro เนี่ยทำเอาไว้ในช่วงพฤษภาคม เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอุณหภูมิมันอุ่นกว่านี้เยอะครับมันก็เลยเทียบกันไม่ได้นะฮะอุณหภูมิช้ากว่าครึ่งวินาทีขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับโดยถัวเฉลี่ยของแต่ละคนกันนะฮะแสดงความยินดีด้วยนะครับกับฟรานเชโกบัญญาย่าในวันนี้คว้า pole ได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของเจ้าตัวนะฮะคือจะอะไรยังไงไม่รู้นะฮะแม้คะแนนจะตามอยู่เยอะ 24 แต้มก็ตามเนี่ยยังไงก็จะต้องฉกชิงเอาความได้เปรียบทุกสิ่งอย่างมาได้นะครับก่อนที่จะมาตัดสินกันเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับ Pecco ก็ได้เปรียบ Martin ไปแล้วด้วย grid start นะครับรายเรียงรายชื่อให้ฟังนะครับ23 คน 23 อันดับในวันนี้นะฮะ3แถว 3 คนในแถวแรกแล้วฟรานเชโกบัญญาย่าอาเรสเอสปาคาโรมาร์คมาเกสนะครับ ส่วนแถวที่ 2 ครับคันที่ 4 นะฮะ Jorge Martin คันที่ 5 ฟรังโกมอร์เบเดลลี่คันที่ 6 เปโดรอาคอสตา แถวที่ 3 ครับคันที่ 7 มาวิวินยาเลสคันที่ 8 เอเนบาสตินินีคันที่ 9 มาโกเบเชกี้แล้วก็แถวที่ 4 นะครับก็อันดับที่ 10 ฟาบิโอ ควาตาราโรอันดับที่ 11 อเล็กซ์มาเคสอันดับที่ 12 โจฮันซาโกครับ แล้วก็คนที่ผ่านเข้ามาใน Q1 ได้สำเร็จ 2 คนนะครับก็คือมอร์เบเดลลี่กับควาตาราโรนะครับเอาตัวรอดนะครับเข้ามาลุ้นใน Q2 กันได้เนาะส่วนพวกที่ไม่ผ่านนะครับร่วมไปใน Q1 ก็คันที่ 13 จอห์นเมียคันที่ 14 มิเกลโอลิเวล่าคันที่ 15 อเล็กลินส์คันที่ 16 ลูก้ามารินีคันที่ 17 ราอูล เฟรนเดสคันที่ 18 บราดบินเดอร์คันที่ 19 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 20 ทากากิเนคากามิคันที่ 21 ออกุสโตเฟรนเดสคันที่ 22 มิเคลเพียโรแล้วก็คันที่ 23 เซฟานบาเดลนะครับ test rider ของทั้งดูคาติแล้วก็ฮอนด้าเนี่ยก็จะเกาะกันอยู่ในท้ายกันนะครับทุกคน นะครับ ในตัวเลขแบบนี้นะครับทุกคนได้เห็นอะไรไหม ได้เห็นความบันเทิงหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่า Pecco นั้นมาด้วยตำแหน่งคันแรกครับออกสตาร์ท grid แรกตำแหน่ง pole ในขณะที่ Martin นั้นมาในคันที่ 4 Martin ก็จะออกสตาร์ทนะครับ grid แรกในแถว 2 Pecco grid แรกในแถวที่ 1 Martin grid แรกในแถวที่ 2 นะฮะทุกคน เราไม่ค่อยได้เห็น moment นะที่เรียกว่า Pecco มาแล้วก็มาร์คมาร์เกสเนี่ยตามแล้วก็ทางมอร์เบเดลี่เนี่ย ก็ตามมาอีกทีนึงก็คือเหมือนจังหวะจะใช้ slipstream อะไรทำนองนั้นแหละ มันมองได้หลายแง่หลายมุมจริงๆนะทุกคน จะมองว่ามาร์คไปไล่กดดัน Pecco คือถ้าใครจะคิดอย่างนี้ได้ก็ไม่ผิดนะฮะ มาร์คต้องการที่จะเอา grid start ที่ดีก็เลยไปใช้ลมดูดจาก Pecco จะมองแบบนั้นก็ได้ครับ หรือจะมองให้เข้าทาง Pecco ก็คือ ถ้าเกิดว่ามาร์คสามารถที่อยู่คั่นกลางระหว่าง Pecco กับ Martin ได้เนี่ย นะครับมันก็จะทำให้งานยากของ Martin ขึ้นหรือเปล่าคิดมุมนี้ก็ได้เอาง่ายๆว่าผม ไม่ได้มองมุมนั้นมุมนี้นะครับผมพยายามที่จะนำเสนอหลายๆมุมมองนะครับเพื่อที่ได้ให้เห็นว่าทำไมทั้ง Pecco ทั้งมาร์คและก็ทั้งมอร์ไม่ได้เรียกพยายามวิ่งตามกันนะครับในขณะที่ Martin ก็จะอยู่ในกลุ่มที่2 Martin ก็จะมีทั้งเอสปาโกโรทั้งอาคอสตานะครับที่ตามกันมานะมันจะได้ประโยชน์อะไรไม่ทราบหรอกนะครับแค่ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะฮะหรือดูร่วมกันนี่ก็มาวิเคราะห์กันสิฮะว่าถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าจะทำให้เกิดนะครับผลหรือว่าจะไปมีส่วนอะไรนะฮะเกี่ยวกับทั้ง Martin เกี่ยวกับทั้ง Pecco หรือเปล่า แต่ที่แน่ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย Pecco ก็ได้เปรียบอยู่แล้วฮะเพราะว่าก็มีถึง2คันนะครับที่คั่น Martin อยู่ นะฮะมีมาร์กกับมีเอสปาการโร สถิติการสตาร์ทเนี่ยนะครับถ้าจะว่ากันจริงๆอาพิเลียสตาร์ทไม่ค่อยดีครับ สตาร์ทไม่ค่อยดี นะครับแม้ว่าจะได้ grid ที่มันดีๆที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะความจี๊ดจ๊าดเนี่ยอาจจะสู้ดูคาติไม่ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า grid ที่4ของ Martin เนี่ยจะเรียกว่ายุ่งยากขนาดไหนแต่มาร์คมาร์เกสเนี่ยสตาร์ทดีแน่ๆนะครับในตรงนี้กันไปนอกจากว่าจะเจอปัญหาทางเทคนิคก็ว่ากันนะตรงนั้นนะครับมันไม่เข้าใครออกใครแต่ถ้าทุกอย่างเหตุการณ์ปกติเนี่ย ถ้าเทียบกับว่า2กับ3นะครับเอสปาการโรกับมาร์คนี่ใครสตาร์ทมีประวัติสตาร์ทดีกว่าจะเป็นมาร์คมาร์เกสครับ Pecco มีประวัติสตาร์ทดีไม่มีแน่ๆครับน้อยครั้งนะครับที่ Pecco จะสตาร์ทไม่ดีนอกจากว่าจะเป็นที่อารากอนนะฮะก็คือเป็นสนามลื่นๆแบบนี้แหละ ดังนั้นนะครับมารอดูว่า ความได้เปรียบของ Pecco ที่ขึ้นหน้า Martin อยู่ถึง3อันดับในตอนนี้เนี่ยมันจะสร้างความแตกต่างได้แค่ไหนนะครับรวมทั้ง Martin นะฮะที่มีสถิติการออกสตาร์ทที่แทบจะไม่มีเลยนะครับที่แย่นะเอาจริงๆนะ Martin เนี่ยส่วนมากก็คือจะดีดีมากไปเลยนะฮะ แล้วก็นะครับมามองที่ รอบ sprint race เนี่ยนะฮะมันแข่งขันกัน 12-13 รอบเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ แต่คนที่เป็นเจ้าของสถิติคนที่ชนะเอาไว้คนที่รู้ layout สนามที่สุดก็คงจะเป็นเอสปาการโรละ ตรงนี้นะครับมันจะไปมีผลทำให้นะฮะเขาสามารถที่จะฉกชิงอะไรออกมาได้หรือเปล่าเขาอาจจะออกตัวไม่ดีแต่ถ้าวิ่งไปยาวๆผมหมายถึงเนี่ยอีกสัก3 ทุ่มนะครับช่วง sprint race เนี่ยเขาอาจจะสร้างความแตกต่างอะไรได้ไหม นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเราจะมองว่า ในเรื่องของ team order เนี่ยแม้จะเป็นบอสหรือแม้กระทั่งนักแข่งเขาก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเขาไม่อยากจะให้มี เขาอยากจะให้สู้กันแบบแฟร์ๆนะครับดังนั้นก็คือเราก็ปรารถนาที่จะเห็นนะฮะทั้ง Pecco แล้วก็ทั้ง Martin เนี่ยใช้ความสามารถของตัวเอง แต่นะครับสิ่งที่จะไปมีผลต่อให้ไม่ได้เป็นออเดอร์ก็จริงเนี่ย ผมว่าทุกๆคนก็อยากจะได้ อันดับการแข่งขันที่ดีที่สุดนะผมว่านะฮะ อย่างอเลส เอสปาการโรนี่คือสนามสุดท้ายของเขาครับในสีเสื้อของอาพิเลียนและก็ในสีเสื้อของนักแข่งเต็มเวลา ปีหน้าจะ retire ไปแล้วแม้ว่าอาจจะได้สิทธิ์ wild card เนี่ยก็ไม่นับนะฮะก็คือเอาเป็นในสนามเนี้ยแล้วในบ้านเกิดด้วยครับผมว่าเขาเอาแน่นะฮะจริงๆนะครับเขาเอาแน่ๆแหละเขาอยากจะ ประสบความสำเร็จเอาที่เท่าที่ทำให้ได้ดีที่สุดชนะได้ยิ่งดีผมคิดเดาใจเขาไปประมาณนั้นนะฮะ ดังนั้นถ้าการที่เขาจะต้องชนะหรือว่าการที่เขาจะต้องประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะไปมีผลกับ Martin กับ Pecco จะทำให้ Martin เนี่ยแซงยากแล้ว Pecco เนี่ยออกสตาร์ทแล้วก็ไหลยาวจบม้วนเดียวจบ Martin กว่าจะขึ้นได้หรืออะไรยังไงเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละจะมุมไหนก็ตามนะ มาร์ค มาร์เกซนะครับบอกว่าไม่ได้สนใจอันดับที่3หรอก นะครับผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกนะจริงๆ ก็คือถ้าทำได้ก็อยากจะ ทำผลงานให้ได้ดีที่สุดในทีมเกรซินี่นะครับเป็นของขวัญนะฮะให้กับทีมอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความตั้งใจของเขาอยู่เหมือนกันผมเลยมองว่ามาร์คก็คงจะไม่ต่างจากเอสปาการโรนะครับคือถ้าได้เอาแน่ๆแต่จะเอาเนี่ยนะฮะจะไปมีผลยังไงก็คือมาร์คเองก็ถือว่ามีความเหนียวนะในการรักษาเหลี่ยมรักษาลายเนี่ย ก็อาจจะทำให้นะครับสร้างความยุ่งยากให้กับ Martin ถ้าเกิดว่ากรณีที่ Martin ตามหลังมาร์คไปตั้งแต่แรกแล้ว Pecco ชิงไป สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ มอร์บิเดลี่จะสร้างอะไรให้กับ Martin ให้กับทาง Pecco ได้ไหมมอร์บิเดลี่มาในคันที่5นะครับก็คืออยู่ใน grid start ที่ใกล้ๆกับ Martin ยังไม่เข้าใครออกใครนะจะบอกให้นะทุกคนครับคือการสตาร์ทเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเบียดจะแซะจะอะไรกันได้หมดแหละใน grid ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ดังนั้นเราภาวนานะครับคือขอให้คู่ชิงแชมป์โลกเนี่ย ชิงโค้งแรกแล้วก็ออกสตาร์ทไปเนี่ยไม่ต้องไปเกี่ยวใครแปะใครไม่ต้องมีใครมาแปะทำให้หลุดทำให้ล้มทำอะไรคือขอแค่อย่างนี้แหละนะครับให้ได้สู้กันแบบว่าแฟร์กันที่สุด ถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาทำให้ Pecco ล้มมาทำให้ Martin ล้มเนี่ยผมว่าโอ้โหนะ มันส่งผลไม่ดีกับเกมแน่ๆครับจริงๆแล้วมันจะไม่แฟร์กับพวกเขา ดังนั้นนะครับนักแข่งทุกๆคนเนี่ยก็คงจะรู้ดีแหละถ้าตามสปิริตตามมารยาทนะ คือต่อให้คุณอยากชิงโค้งแรกขนาดไหนคุณอยากชนะขนาดไหนคุณอยากอยู่อันดับที่ดีขนาดไหนก็ตามเนี่ยคุณต้องเว้น Pecco กับ Martin เอาไว้ ตรงนี้ไม่ใช่ team order นะอยากจะบอกนะครับเผื่ออยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยากจะมาแซะมาอะไรเนี่ยฮะเอ้ยเป็นอิตาลีเหมือนกันเหรอเป็นสเปนเหมือนกันเหรออย่างเงี้ยก็คือทุกคนล่ะนะครับมันต้องขอความร่วมมือนะฮะว่าถ้าตามมารยาทเนี่ย มันไม่ควรที่จะไปก้าวร้าวไปดุดันเกินไปให้กับ2คนนี้เพราะถ้าพลาดมาปุ๊บมันเอาคืนไม่ได้ครับ มันเอาคืนไม่ได้นะครับต่อให้จะเป็น Pecco ล้มต่อให้จะเป็น Martin ล้มถ้าจะล้มจริงๆขอให้เป็นการล้มจากความผิดพลาดของพวกเขาเองนะครับแต่ถ้าจะมาจากความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าต้อง save กันเต็มที่เลยนะครับอย่าให้มันมีตรงนั้นเลยแล้วกันนะเพราะว่าคนอื่นๆแม้ว่าอยากจะประสบความสำเร็จก็คือไม่ได้ว่ามีส่วนมาลุ้นแชมป์โลกแล้วไงนะครับก็คือต้องดูกันตรงนี้นะฮะ นะครับในคืนนี้ 3 ทุ่มตรงนะครับทุกคนสโปทีวี2นะแล้วก็TNT Sport 2 แสดงความยินดีด้วยกับคนที่จะมาดูผ่านหน้าจอทีวีครับผ่านหน้าจอทีวี PPTV HD 36 เขาจะเข้ารายการเนี่ยนะฮะก็ 2 ทุ่ม 15 นะครับ 2 ทุ่ม 15 เขาจะเข้ารายการนะก็เปิดมาปุ๊บก็คงจะเจอรอบ Q2 ของ Moto2 ก็ไปลุ้นก้องสมเกียรติจันทรานะครับซึ่งอาจจะทำได้ไม่ดีนักนะครับในการฝึกซ้อมรอบสุดท้ายมาคันที่ 18 นะแต่ยังมีโอกาสนะครับ Q1 เนี่ยยังมีโอกาสแก้มืออยู่จะเป็น1ใน4คนนะครับที่จะได้ลุ้นกันหรือเปล่าก็ไปให้กำลังใจนะฮะ ย้ำนะครับว่าเขาเปิดทีวีมาก็จะเข้ารายการ 2 ทุ่ม 15นะครับแต่ MotoGP เนี่ยเขาจะแข่งขันสปรินต์กันเนี่ย 3 ทุ่ม นะครับ 3 ทุ่ม ใครจะดื่มจะกินจะอะไรต่างๆก็บอกฝากเตือนกันไว้อย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งรีบผมเองก็อาจจะมีอยู่เหมือนกันนะครับเครื่องดื่มอะไรทุกก็เตรียมมาอยู่นะฮะแต่รู้สึกว่าผมเนี่ยเจอปัญหาเนี่ยผมไม่สบาย เสียงจะแหบแห้งแล้วผมปวดฟันมาเนิ่นนานมากแล้วนะครับตอนนี้ผมพยายามจะรักษาเก็บอาการเต็มที่อยู่นะครับเดี๋ยวทุกอย่างเสร็จสิ้นนะอาจจะต้องได้พิจารณาในการถอนในการอะไรนั่นแหละ ปวดฟันมันปวดจนเป็นไข้อะทุกคนนะฮะอ่ะตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าในคืนนี้3 ทุ่ม ก็คงจะประมาณ3 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราคงจะทราบผลแล้วนะฮะว่าใครจะเข้าที่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับหรือไม่แม้กระทั่งว่าตำแหน่งแชมป์โลกจะตัดสินหรือว่าจะยื้อกันไปถึงพรุ่งนี้เนี่ย ไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งได้ทราบกันแน่ๆนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการคุยกันหลังเกมฉลองความสำเร็จให้กับใครก็ยังไม่รู้หรอกนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ย นะเดี๋ยวผมชั่งใจก่อนนะครับว่าผมจะไปไลฟ์สดที่ไหนดี เพราะว่าถ้าเอาเป็น YouTube เนี่ยแหมมันก็วันนี้จะ3รอบแล้วอะนะ อาจจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับทุกคนเนาะทุกคนว่าโอเคไหมนะก็เป็น Facebook ส่วนการไลฟ์สดยาวๆอาจจะเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะฉลองแชมป์โลกให้กับไม่ว่าจะเป็น Pecco ไม่ว่าจะเป็น Martin เนี่ยก็มารอดูกันนะครับเอาเป็นว่านะครับก็มาสรุปนะครับการ qualify ให้ดูนะครับวันนี้แล้วก็ใครคว้า pole ใครออก grid start คันที่เท่าไหร่ยังไงก็ตามนะครับมาก็เอามาเล่าให้กันฟังนะฮะฝนไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมีแต่ภาวนานะครับว่าให้มันร้อนขึ้นสักนิดนึงก่อนรู้สึกว่าเหมือนมันจะเย็นกว่าเมื่อวานนิดนึงเสียด้วยซ้ำนะทุกคนนะอุณหภูมิ น่าจะ drop ลงไปหน่อยนึง เหมือนจะมีแดดมีอะไรอยู่นะฮะถ้ามันแดดเปรี้ยงๆมาเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะสูงขึ้นประมาณสัก 5-7 องศานะครับถัวเฉลี่ยในตรงนั้นกันไปแล้วก็สัก 3:40 นะครับก็คงจะมาเจอกับผมได้นะครับในกิจกรรมไลฟ์สดใน Facebook Fanpage กันวันนี้ลำลากันไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ